สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแคนอีกแล้ว เป็นไงบ้างปิดเทอมนะครับ นี่โฉมใหม่นะครับ ตัดผมแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดเทอมมาทุกคนต้องให้ได้แบบครูนะ <laughs> ผู้ชายนะผู้ชายผู้หญิงไม่ต้องไปตัดเกรียนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เปิดเทอมมาโอ้ยไม่ใช่สิสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการเรียนออนไลน์เป็นสัปดาห์แรกนะครับสำหรับสัปดาห์ที่สองเดี๋ยวคลิปก็จะตามไปเนาะสำหรับวันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับจะเรียนในเรื่องของอะไรเราไปชมสไลด์พร้อมกันเลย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 
อ่ะต่อไปนะครับเรามาดูตัวอย่างของงานทัศนศิลป์กันบ้าง ก็จะมีงานวาดงานแกะสลักงานปั้น อันนี้ครูขอพูดอย่างรวดเร็วเลยเนาะเพราะว่าเราได้เรียนมาเยอะแล้วนะครับอ่ะไปหน้าต่อไปเลย อันนี้คือตัวอย่างของงานศิลปะหรืองานทัศนศิลป์นะครับนักเรียนก็จะได้เห็น สิ่งต่างๆ องค์ประกอบโดยรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง เป็นรูปทรง เป็นสี เป็นพื้นผิวนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของ ความรู้สึกทางด้านจิตใจนะครับอ่าโอเค เราไปดูกันต่อนะครับ อันนี้คืองานทัศนศิลป์ในชุมชนนะครับ ก็จะมีการทำร่ม มีพระพุทธรูป มีงานปั้นนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาของคุณครูก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับชั้นป .ห้า เนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนออกไปเรียนข้างนอกด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับศิลปะ มีความเกี่ยวข้องไงกับวิชาทัศนศิลป์นะครับ นักเรียนก็จะได้รู้ว่าอ๋อที่จริงเนี่ยศิลปะเนี่ยมันเกิดมาจากธรรมชาติรอบตัวเรานะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ดอกไม้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาคนไปเจอไปพบเห็นรู้สึกประทับใจนะครับ ก็อยากที่จะถ่ายทอดออกมา นั่นแหละมันคือ ศิลปะที่แท้จริงนั่นคือธรรมชาติรอบตัวเรานั่นเองนะครับผมแม้กระทั่งตัวมนุษย์ของเราเอง มนุษย์ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็ถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้เนื้อหาของเราสั้นๆนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายเลยนะครับก็อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมทำใบงานด้วยแต่สำหรับใครที่โอ้โหครูหนูทำไม่เป็นจริงๆค่ะเอามาถามตอนเปิดเทอมได้ไหมคะได้นะครับตอนเปิดเทอมเดี๋ยวคุณครูก็จะพาพวกหนูเนี่ยทำอีกรอบหนึ่งเป็นการตรวจทานไปในตัวด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็คงใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้ก็ถึงเวลาที่นักเรียนจะได้ไปพักผ่อนแล้วเนาะโอเคครับก็ก่อนอื่นนะครับคุณครูขอฝากให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะครับหมั่นออกกำลังกายออกไปข้างนอกก็สวมแมสใส่แมสให้มันเรียบร้อยนะครับหมั่นล้างมือล้างเจลบ่อยๆรักษาระยะห่างแล้วเราจะกลับมาเจอกันเร็วขึ้นนะครับยังไงก็ช่วยๆกันด้วยเนาะนะครับไม่อยากจะให้มันระบาดอีกนะครับตอนนี้คุณครูก็คิดถึงคิดถึงนักเรียนอยากจะสอนเหลือเกินนะครับอยู่ที่นี่ครูก็โอ้โหนั่งพูดคนเดียวคุยกับใบไม้ใบหญ้าไปนะครับตอนนี้ก็เหงามากเลยโอเคงั้น อ่ะโอเค ยังไงก็อยากจะให้กลับมาเจอกันเร็วๆ ฉะนั้นฝากด้วยนะครับ แล้วก็อย่าอย่าลืมทบทวนความรู้ด้วยเด้อสำหรับวันนี้คุณครูแคนขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายเด็กๆ